ไก่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับสามตัววันนี้ไก่หนุ่มๆมาจากสุพรรณบุรีนะครับ เป็นลูกของเจ้ามะขามนะครับพ่อมาจากเชียงใหม่ จากซุ้มเพชรฉลามขาวนะครับ พ่อมีไฟกี่ไฟนะ
สอง
พ่อมีสองไฟครับจ่ายลูกดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็มีสี่ตัวนะครับ ลอยสองสามสองสี่สองห้านะครับ สีเขียวสีดูนะครับ พ่อตีแผลดีมากนะครับ หูตานะครับ ผมเห็นพ่อมันตีแล้ววันนั้นที่ชนะ ที่นี่เขาก็กลับไปอยู่บ้านก็เลยเอาไปเพาะที่บ้านนะครับพ่อมัน ตอนนี้ยังหนุ่มๆนะครับเพราะว่ามันตีกันเองครับก็เลยจับมานะครับ เขาก็เพาะขายนะครับใครสนใจก็ ทักมาถามนะครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ ตาคอนแทคเลนส์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นลูกของเจ้าสามารถนะครับ ที่ชนะมานะพ่อไก่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มเลยนะครับยังยังแซมแรกนะครับยังไม่เต็มนะครับ แต่ลูกแม่งสวยนะครับดูครับ มีตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวลูกเนี่ย จ่ายลูกมาสวยมากเลยเนี่ยแม่เขา แม่มาจาก โกเซมฟาร์มนะครับแม่ สวยแม่เนี่ย กิฟ กิฟยังอยู่นะครับอยู่ข้างซ้ายนะครับกิฟกิฟอยู่ปีกซ้ายนะครับ เนี่ย แม่ไก่ครับโกเซนฟาร์มเป็นแม่ของตัวนู้นนะครับ เนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยสวยแต่ แต่เขาไม่ขายนะครับตัวนี้ นี่เป็นไงดู เป็นไงสูงดีไหมล่ะ จับสวยผมจับดูแล้วสวยมากเลยครับสวยทุกตัวแล้วครับสี่ตัวเนี่ย ลูกของเจ้ามะขามครับ ตัวนี้ก็เตะมาแล้วนะครับ เตะเมื่อวานครับที่บ้านนะครับ ไก่ตัวนี้สองโล หนึ่งสองโลสองครับตอนนี้ ใส่นวมปล่อยปากเตะดูนะครับ แข้งหน้าโพะโพะโพะเหมือนพ่อเลยครับ เช็คกับลูกเพาะผมเองครับเป็นน้องของ เจ้าหยกนะครับ อีกอีกตัวที่เตะกับตัวนี้นะครับเมื่อวาน วางแผนดีมากนะครับ ใครชอบก็ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ